เครื่องจักรดูดทรายถูกลักลอบนำมาติดตั้งไว้กลางแม่น้ำตรัง ในพื้นที่ตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอด โดยบ่อทรายเถื่อนแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างองค์การบริหารส่วนตำบลลำพูราเพียงไม่กี่ร้อยเมตร บริเวณบ่อทรายเถื่อนมีกองทรายขนาดใหญ่ ซึ่งถูกลักลอบดูดขึ้นมาจากแม่น้ำตรังกองอยู่เต็มพื้นที่ หลังทราบเบาะแส เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จังหวัดตรัง ได้นำกำลังเข้าตรวจสอบ และสามารถจับกุมคนขับรถแบ็คโฮได้1คน ขณะลักลอบดูดทราย ก่อนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมตรวจสอบการจับกุม
แม่น้ำตรังต่างๆเปลี่ยนทิศทางนะครับหรือว่าในเรื่องของการพังทลายของตลิ่งต่างๆตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับในอนาคตเดี๋ยวปปช.ก็ต้อง ประสานหารือกับหน่วยงานระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอุตสาหกรรมหน่วยงานป่าไม้หน่วยงานเจ้าท่านะครับหรือว่าอาจต้องเชิญผู้ว่ามาเป็นประธานในเรื่องของการพูดคุยเพื่อบูรณาการงานร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการดูดทรายที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นที่น่าสังเกตว่าขณะจับกุมบ่อทรายเถื่อนแห่งนี้ ทางอำเภอห้วยยอดไม่ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าร่วมตรวจสอบแต่อย่างใด แม้ชุดจับกุมจะแจ้งให้ทราบแล้ว ส่วนข้อมูลเชิงลึกพบว่าบ่อทรายเถื่อนในตำบลลำพูราแห่งนี้เป็นของตำรวจนายหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอห้วยยอด ส่วนรถแบ็คโฮซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดได้ก็พบว่าเป็นของนายกอบต.คนหนึ่งในพื้นที่อำเภอห้วยยอดเช่นกัน โดยระหว่างถูกควบคุมตัว คนขับรถแบ็คโฮพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปยังเจ้าของบ่อทราย เพื่อให้เข้ามาเจรจากับชุดจับกุม
ประกอบการมากี่ปีแล้ว
น่าจะ นานแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจ
แต่เป็นคำในต้นยางอะเนาะมันคำอยู่ในต้นยางอะเนาะ
อืม
แบงค์นี่เป็นตำรวจไหม
ว่าเปลี่ยนจะให้ประธาน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะผมก็มาช่วยเขานะ ไม่ใช่ว่ามาทำประจำ
แหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าในจังหวัดตรังมีบ่อดูดทรายมากกว่า 50 แห่ง ซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นบ่อทรายผิดกฎหมาย และเกือบทุกแห่งต้องจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่ม โดยล่าสุดมีตำรวจระดับกองบัญชาการภาคได้ตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อเก็บส่วยโดยตรง โดยมีนายตำรวจในพื้นที่คอยให้ข้อมูลที่ตั้งของบ่อทราย การเรียกเก็บส่วยจะมีทั้งรายครั้งและรายเดือน กรณีเปิดบ่อครั้งแรกจะต้องจ่ายขั้นต่ำ 10,000 บาท จากนั้นจะมีการเรียกเก็บรายเดือนอีกเดือนละ 5,000 บาท แต่ละเดือนจะมีเงินส่วยบ่อทรายหลายแสนบาท
มีหน่วยงานมาจาก ที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่จังหวัด มาจากภาคบ้าง จากภาคเขาก็อ้างว่าภาคเราก็ไม่รู้ว่าภาคไหนคือเขาบอกว่าคือมาจากภาคเก้านั่นแหละแต่ว่า เราไม่รู้เป็นจริงหรือว่าเท็จ แต่ก็ เขาจะมาเรียกค่าส่วย เปิด ครั้งแรกก็หลายบาทอยู่ ครั้งที่สองเอาเป็นเดือน
หนึ่งในปัจจัยสำคัญซึ่งทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจบ่อทรายเลือกทำบ่อทรายเถื่อนเนื่องจากขั้นตอนการขออนุญาตมีความยุ่งยากซับซ้อนและใช้เวลานาน ใบอนุญาต1ใบต้องใช้เวลาเดินเรื่องกว่า 6 เดือน ซึ่งปัญหานี้เรื้อรังมาหลายสิบปี ก่อให้เกิดช่องว่างและช่องทางในการเรียกเก็บส่วย ทั้งที่ผู้ประกอบการหลายรายต้องการเข้าสู่ลู่ทางการประกอบธุรกิจที่ถูกต้อง
จึงทำให้ผู้ประกอบการบางคน ไม่อยากจะขอ เลยขอ ทำแบบทำ ให้มันรวดเร็วก็คือทำเถื่อน แล้วก็ค่อยคุยกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง กับหน่วยงานบางหน่วยที่คอยรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการอยู่
ตลิ่งริมแม่น้ำตรังในหลายจุดซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ซึ่งมีการลักลอบทำบ่อทรายเถื่อนเกิดการพังทลาย พืชผลอาสินของชาวบ้านทั้งสวนยางและสวนปาล์มได้รับความเสียหายจากกระแสน้ำที่เปลี่ยนทิศทาง โดยการร้องเรียนผลกระทบจากการทำบ่อทรายเถื่อนและการเรียกเก็บส่วยบ่อทรายของเจ้าหน้าที่รัฐในจังหวัดตรังนั้น มีมายาวนานกว่า 10 ปี การแก้ปัญหาจะเกิดขึ้นในแบบเฉพาะหน้าในลักษณะไฟไหม้ฟาง เมื่อเรื่องเงียบกระแสสังคมไม่ติดตามการดูดทรายเถื่อนและการเรียกเก็บส่วยบ่อทรายก็จะวนกลับมาอีกครั้ง